ทดสอบดูหูเพี้ยนไหม part 3 ใครที่ยังไม่ได้ฝึก part 1 กับ 2 นะคะ กลับไปย้อนทดสอบใน playlist ได้เลยค่ะ part 3 นี้จะมีโน้ตเพิ่มขึ้น 7 เสียงก็คือ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที เทคนิคในการฝึกก็คือให้นักเรียนตั้งใจฟังเสียงของเปียโนดีๆค่ะ แล้วฮัมตามเสียงที่ได้ยินไว้ หลังจากนั้นพยายามตอบให้ได้ภายใน 3 วินาทีนะคะ แต่ถ้าใครที่ปิ้งตอบได้ในทันทีก็ถือว่าเก่งเลย เหมือนเดิมนะคะ ครูจะกดให้ทั้งหมด 3 รอบนะคะ รอบแรกครูจะร้องไปด้วย เสียงของครูกับเสียงของเปียโนเป็นเสียงระดับเดียวกันนะคะ นักเรียนบางคนอาจจะงง อันนี้ก็คือเสียงของมนุษย์ แต่ว่าเสียงของเปียโนก็คือเสียงของเครื่องดนตรีที่มนุษย์สร้างขึ้น ระดับเสียงที่ครูร้องก็ตรงกับเสียงเปียโนค่ะ อีกเหตุผลหนึ่งที่คนร้องเพลงเพี้ยนก็คือฟังรู้แหละว่าเนี่ยคือโน้ตอะไร แต่ไม่สามารถร้องออกมาให้ตรงกับเสียงเปียโนได้ ฉะนั้นเมื่อครูกดเปียโนเนี่ยพยายามฝึกโดยการร้องตามเสียงเปียโนที่ได้ยินไปเลยค่ะ เป็นการฝึกจูนเสียงให้ตรงกับเสียงเครื่องดนตรีด้วย ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่ม part 3กันเลยค่ะ โด เร มี ฟา โซ ลา ที กดหยุดวิดีโอแล้วฟังซ้ำได้นะคะ
Okay.
เริ่มข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 Part ที่ 4 ครูจะแบ่งเป็นโน้ตขั้นคู่ 2 กับ 3 ค่ะ เพิ่มความยากขึ้นมาอีก step หนึ่ง โด เร มี ฟา โซ ลา ที ครูจะกดซ้ำให้ 2 รอบนะคะ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ต่อไปเป็นขั้นคู่ 3 ค่ะ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 Part 3 กับ 4 ง่ายไปไหม ตอบกันได้หรือเปล่า คอมเมนต์บอกหน่อยนะ แล้วใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับการร้องเพลง พิมพ์ถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ใครที่สนใจเรียนร้องเพลงออนไลน์กับครูหมิวนะคะ สามารถกดลิงก์หน้าช่องได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดใจ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆฝึกกันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ